หนึ่งเชิญนะครับท่านครับผม
ผมรณวริทธิ์ปริยฉัตรตระกูลนะครับ สมาชิกวุฒิสภา วันนี้มาเป็นประธานในการมอบโฉนดคืนให้กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เกษตรกรกลุ่มนี้นะครับเป็นเกษตรกรที่ประกอบอาชีพ แล้วก็มีหนี้จากการประกอบอาชีพ แล้วหนี้นั้นกลายเป็นหนี้เสีย ไม่ว่าจากสหกรณ์การเกษตร จากธนาคารเกษตร เพื่อสหกรณ์ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเป็นหนี้เสียแล้วเนี่ยนะครับทำให้เขามีปัญหาในการทำกิน ในการที่จะแปลงทรัพย์สินให้เป็นทุน กองทุนฟื้นฟูได้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ ชื่อเต็มๆ ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยการซื้อหนี้เหล่านี้มาบริหารจัดการทำให้เกษตรกรสามารถที่จะใช้หนี้คืนได้ จากหนี้เสียกลายเป็นหนี้ดี แล้วก็ใช้หนี้จนครบจนได้เอกสารสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือนสสามกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับ เป็นผลงานเป็นความตั้งอกตั้งใจของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ที่จะมอบโฉนดที่ดิน มอบเอกสารสิทธิ์ที่ทำกินคืนให้กับพี่น้องเกษตรกร ไม่ได้ซื้อหนี้มาอย่างเดียวนะครับ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรยังได้ฟื้นฟูอาชีพการเกษตรนะครับ โดยใช้ปรัชญาแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลรัชกาลที่เก้า สืบสานในรัชกาลรัชกาลที่สิบ มาให้พี่น้องน้อมนำมาใช้ และก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองจนหลุดพ้นหนี้สินนะครับ มีเอกสารสิทธิ์ทำกินกลับมาไว้ในการครอบครองของตนเองนะครับ สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกร และกองทุนฟื้นฟู ก็มีความภาคภูมิใจและมีความเต็มใจที่จะพัฒนาพี่น้องเกษตรกรให้หลุดพ้นให้ได้ครบทุกคน ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน ไม่ว่าจะทุ่มเทพลังกายพลังใจ และลงทุนมากน้อยแค่ไหน กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พร้อมที่จะพัฒนาเกษตรกรเป็นอย่างยิ่ง เพื่อความสำเร็จ เพื่อความมั่นมั่งคั่ง มั่นคงและยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรครับ
ท่านครับเผื่อมีเกษตรกรท่านใดยังยังยังประสงค์จะมาร้องเรียนต่อได้ไหมครับครับมามารับโฉนดต่อหรือว่ามีมีการดำเนินการยังไงบ้างครับท่านครับผม
ครับ เอ่อ เรียกว่าการขึ้นทะเบียนหนี้ เกษตรกรที่มีหนี้เสียนะครับ หรือมีหนี้นะครับ มีหนี้สินมากมายเนี่ย ต้องมาขึ้นทะเบียนหนี้กับองค์กร เกษตรกรต้องสังกัดองค์กรก่อน แล้วองค์กรนั้นเนี่ยก็อยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแต่ละจังหวัดนะครับ จากนั้นก็จะทำการยื่นอุทธรณ์หนี้นะครับ ยื่น ความประสงค์ที่จะให้กองทุนฟื้นฟูซื้อหนี้ให้ แล้วจากนั้นกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาแต่ละจังหวัดก็เรียกว่าอนุกรรมการนะครับ ก็จะทำการพิจารณาลงไปดูพื้นที่จริง ลงไปดูการปฏิบัติจริง ว่าหนี้นั้นเนี่ยเป็นหนี้ที่เกิดจากการเกษตรจริงหรือไม่ หลังจากที่ลงไปพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงแล้วก็จะนำเข้าที่ประชุม เมื่อผ่านการเห็นชอบของอนุกรรมการระดับจังหวัด ก็จะส่งเข้าสู่กรรมการบริหารจัดการหนี้ ซึ่งเป็นคณะกรรมการใหญ่อยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานคร เพื่อพิจารณาแล้วก็ พิจารณาในการซื้อหนี้ เอาหนี้นั้นมาบริหารโดยกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรต่อไป ก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรยืนอยู่เคียงข้างท่าน ท่านสามารถที่จะใช้บริการต่างๆนะครับของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้ ไม่เฉพาะซื้อหนี้นะครับ การฟื้นฟูอาชีพ การพัฒนาอาชีพก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ
ครับขอบคุณท่านมากครับผม
เรียบร้อยครับ